บอเขาคิดว่าเขามีแขกเขาซ้อมมาหลับ เป็นงาน
หนูต้องกินยานะ
โอ้ยชัดไปแต่บางรายนึงยาฉีดเลย
เราจะกินตัวมันหาย
ถือยาคุมดิ
สบายดีพี่
ทุกคนเวลาจะสิ
มีทางค่ะมีแต่ไหลมากก็ขาดค่ะ
ค่อย
โอเคขอบคุณพี่สลาวุธนะครับ ขอดูเสื้อตัวละ290หน่อยเสื้อละ290หน่อย
ตัวไม่ตัวคอกลมตัวคอกลม
เออทำไมพี่ต้นไม่เอาราคา350อ่ะ คอปกอ่ะ เอาคอปก นี่กับผม ใช่เพื่อนเห็นราคา350แล้ว แมน
ตัวนี้เหรอ
แมน
เอาไซส์อะไร เนี่ยพี่เต้ย
บอมีแค่ไซส์นี่แหละมีสี่สี อ๋อมันหมดมันหมด
ครับทางนี้เลยครับบอสได้อย่างไรตัวไหน
ไซส์ใหญ่
บอสได้อย่างไรตัวไหน
ครับผม
เออนั่นแหละไม่เป็นไรเอาสีอะไรก็เอาไป
พี่เต้ยขวางเราอ่ะ
ใหญ่มาก
บอมีเบิดแล้วโซเอาแล้วแค่นั้นไปกับบ่ได้
วิ่งแต่ละคนมีแต่วิ่งทั้งนั้นเลย <laughs> น้องกดก็วิ่งเลย
บ้านน้อง
เราเสือเราได้รับปากเลยนะ
ขนมจีน200 โลคืนนี้บ้านน้องหญิงพรุ่งนี้งานอยู่ในซีเจ็ดไม่ไกลอ๋อพี่เปา ให้น้องเซ็นบัตรแข็งให้หน่อยครับ โอนให้พ่อเอก โอนให้พ่อเอกเหรอครับ โอนให้พ่อเอกแล้ว อุ้ยจ่อเดี๋ยวมาเอาอยู่ใส่ โอนกับพ่อเอกต้องส่งสลีไปทางพ่อเอกผมก็รู้น้ำเด้
ไอ้จะเอาอะไรพี่จะไปรับ
ไม่ได้นะครับ
พี่จะเอาอะไร
ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นยังก็ว่างหัน
ทุกคนเลย
โอ้ยนอกกระทางก็เลยสิกระทางก็เลยสิแตกออกเนาะ <laughs> ดอกกล้วยไม้ก็เลยสิเหลือแต่กล้วยไม้อะ
เอาอยากได้นะ
มาได้ไปซื้อของตอนไหนเนี่ย
ก็มาส่งกุ๊กไก่แล้วเราก็ไปซื้อของกุ๊กไก่
ไปเพราะว่าอีต่อก็จะไปด้วย
ก็พี่ต่อก็จะ
ไปซักผ้าไปเลยไปแม่แล้วไปถ่ายอยู่นี่ก็ได้ ขอจิไปนอนไปพร้อมจีนก็ได้ครับ
ได้พ่อละแบบบัดนี้ <laughs> พ่อละแบบบัดนี้ โอ้หอบ
ไปเปลยาไม่ให้นั่งก่อน
อืม
เอากุญแจรถเดี๋ยว
ตอนนี้ก็จบ
ได้ครับ
แต่อันดับแรกคือไปล้างหน้าก่อน
<laughs>
ถ้าพี่เปาล้างหน้าจะตกใจนะ
เออมันน่ากลัว
พอจะไปเล่นนิ้วทำเลย
ร้องผืนดีได้เลย ตอนนี้ก็เหลือแต่เราแล้วนะครับไปหมดแล้ว เดี๋ยวให้น้าจ่อยไปส่งก็ได้โรงเรียนใกล้ๆ
เขาไปหมดแล้วตอนนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เคลียร์
ต่อเปา
เอามือไซน้อย
เรา
ถ่ายรูปหน่อย
กล้องสวยมาก
พอกันแม่มากกว่าจากเลย ไปแรกมากเบิ่งหมดแล้ว มันมีบัตรแข็งกับบัตรหน้างานก็มีค่ะแต่ว่าบัตรแข็งนี่จะเป็นบัตรสุนละวัน
ถามว่าซื้อที่ไหน หมดเนี่ย เอามากเลย
พระเอกอยู่ชาย
พ่อเอกอยู่
เอกเอ้ย
พ่อเอก
คือพ่อเอกได้ครับ
แลนละบาทนี่
เอามาเซ็นที่นี่ก็ได้
อืม
มืดมือ
อุ้ยคือมีลายโตเนี่ย
ที่มีหลายตัวมีแต่ตัวงาม
ตายใจเชียงอ่ะ
เออมันขึ้นฟังอยู่ ดันบกขึ้นมัน
นี่แหละก็ไม่รู้ว่าจะ
เออดันบกขึ้น
ไม่รู้ว่าใจคือ
รถขี่
เอกคือใส่เอกแล้ว
พ่อไปนั่งอยู่ไหน
ตอนไหน
ไปนั่งอยู่ไหน
นี่อยู่ข้างบ้านนี่ไหมไม่ได้เต้นข้างบ้าน
เต้น
นี่ข้างบ้านนี่แหละ เคยนั่ง
แก้แพ้เหรอ ใช่
ยาแก้แพ้
กินตัวนี้แหละกินตัวเหลืองมาจาก
โอ้ยกินตัวนี้มัน
ว่าอันนี้คือไม่ดี
อันนี้แม่กินแล้วฝาก
เอาไว้สักก้อนเดียวเลย
แล้วมาเลือกเอาไปได้
ได้แล้ว มันไม่ง่วง
FC ก็เลยมาเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ทุกคนมา อยากได้เสื้อกันเบิด
ของตันเอาชมพูกับ
Maxi.
ใช่
Willst du mir heute Abend eine Karte?
Karte kaufen.
Hier, sofort. Brauche ich nicht heute Abend. Heute Abend ist ganz viele Leute.
ถ้าเขาซื้อคาร์ดเขาซื้อคาร์ดซื้อกับพ่อเอกเขาไปซื้อหน้างานนี่เขางานเนี่ย
โอ้จะได้ตั้งแต่เช้า
อะไรนะอาบตั้งแต่เช้า พอแล้วหลังจาก
ได้ครับก็คือถ้าเกิดว่าบัตรอ่อนหน้างานจะได้รู้ตัวถ้าบัตรแข็งจะรู้5,300
เบาเอก น้องเปา
Diese auch
Es ist besser hier, weil heute Abend sind ganz viele Leute. Verstehst du mich?
ก็เป็นยังเอาแล้ว
<laughs>
เพิ่นสิซื้อตั๋วแล้วก็หมด
บัตรแข็ง
ใบคะ
เด็กน้อยสามคนเด็กน้อยสามคน
350
ของแม่ห้า
ห้าใบ
มันบัตรใบเท่าไหร่
ใบละ120
จ้ะเอาค่ะเพิ่นบอกว่าถ้าลูกเล่น
พ่อเอกบัตรแข็งห้าใบ
นี่ล่ะขอถ่ายรูปน้องแม่ลูกแมลงคนหลายไปยืนเด้อแมลงคนหลายต้องไปยืน
ห้าใบ
พ่อเอกเอาห้าใบด้วยจ้ะ
อุ้ยดีใจ
ยังไม่ได้ครับ
ไปไหมคะไปซื้อเสือไป ได้แล้วโอ้บ่แม่นได้เป็น10ตัวแล้วบ่มื้อนี้
Da 20 Stück.
แม่โอนเงินไปแล้วต้องรอแอด
ของพอเลยครับแม่พอใบ20
ฝากซื้อได้นะครับ
ยังไม่สุกเขียว
แม่ก็วันสองมาก่อนมีไซส์น้อยมีเลยมีไซส์อะไรไปไม่หรอก
หมดแล้วนะเมื่อกี้
คลิปนี้ให้เป็นสมีก่อนนะคะ พี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ